เมื่อเรา สูบน้ำออกจนหมดอ่าทำการปิดเครื่องก่อนอ่าโอเคน้ำหมดแล้ว จากนั้นก็คือถังสะอาดเราก็ปิดถังซะ โอเค ถือว่าเป็นการล้างถังในตัวจบเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการปิดวาล์ว ทางน้ำเข้า จากนั้นก็เปิดวาล์วจากน้ำซอฟมาปกติ น้ำซอฟเข้ามาผ่านโซลินอยด์เข้าปกติ นั้นข้างหลังก็เปิดแล้ว อ่าทีนี้เราก็จะทำการ เปิดวาล์วน้ำเสียของในเครื่องออกให้หมด อืม เปิดออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทแมนนวลเช่นเดิม ครับโอเค อ่าโอเค ถือว่า จะออก หรือไม่ออกก็ แล้วแต่สภาพไส้กรอก โอเคครับ อ่า ส่วนมากถ้าล้างออกน้ำดีอ่าโอเคน้ำดีเริ่มหยดแล้วแสดงว่าออกอย่างนั้นเราก็เริ่มปิด วาล์วที่ปล่อยน้ำทิ้งลงในคลองเพื่อให้มันเข้าสู่ระบบผ่านโฟน้ำทิ้งแล้วก็ออกมาท่อสีเหลือง แล้วก็ เข้าสู่การกรองปกติ จากนั้นเราก็เดินมาหน้าจอ ทำการ ดูอ่าโอเค ลูกเหล็กขึ้นนิดน้อยน้ำดีขึ้นนิดอ่าโอเคสำเร็จ การเริ่มการปิดวาล์วเปิดวาล์ว เราก็จะทำการปรับวาล์ว เพื่อให้ได้หนึ่งร้อย inlet vessel คือทางน้ำเข้าของเมมเบรน ปรับให้ขึ้นประมาณ หนึ่งร้อย อ่า ขึ้นไปแล้วครับ อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเคหนึ่งร้อยแล้วครับ ดูทางออก outlet อ่าโอเคขึ้น ทางน้ำเข้า ก็สองบาร์แรงปั๊ม อ่าปั๊มดันสองบาร์ อ่า จากนั้นเราก็มาดูน้ำดี อ่ากรณีน้ำดี โอเคครับได้สามลิตรต่อนาทีถือว่าสำเร็จโอเคครับผ่านจากนั้นเราก็จะทำการเทส ว่า น้ำดี ค่าเท่าเดิมไหมหรือว่าทะลุโอเคครับ